อ๋อ เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า กับเมนูในวันนี้นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย กับเมนูก๋วยเตี๋ยวบกแต่ชลบุรีเราจะเรียกว่าเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะ แต่จะเป็นยังไงก่อนอื่น ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราจะไปถึง 100,000 sub ไปด้วยกัน และวันนี้นะผมมีผู้ช่วยสาวน้อยอายุ 18 อีก 18 จะครบ100นะครับ วันนี้อามาเที่ยวบ้านเลย เดี๋ยววันนี้ให้อาโชว์ฝีมือทำก๋วยเตี๋ยวบก ถ้าพร้อมแล้ว intro มา กับเมนูในวันนี้ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวหรือบางคนเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบกนะครับ มันเป็นสูตรอาหารเฉพาะนะของชาวชลบุรีเรานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเคยเดินทางไปหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นอยุธยาภาชีสระบุรีเชียงใหม่หาดใหญ่ภูเก็ตร้อยเอ็ดเมืองลาวว้ายเยอะแยะไม่เคยที่จะเจอเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับไปหาซื้อเขาก็ไม่รู้จักไปทำทานก็หาเครื่องเคราได้ยาก อันดับแรกที่จะทำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่มันต้องใช้ก๋วยเตี๋ยวเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาจะเป็นแผ่นใหญ่ๆใช่ไหมครับเราก็บอกเขาว่าให้หั่นก๋วยเตี๋ยวเป็นแผ่นอย่างเงี้ย ให้ได้ประมาณสักฝ่ามือนะครับเนี่ยถึงจะทำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวได้ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่สำคัญนะของชาวชลบุรีนะเพราะมันจะเป็นอาหารกึ่งๆแบบปาร์ตี้นะโกนะ
ใช่
ครับร้านแป๊ะสุนผมเนี่ยชอบบอกว่ามันเป็นมีความเป็นตำนานใช่ไหมผมกลัวว่าจะไม่เชื่อผมไงว่ามันตำนานจริงๆผมก็เลยเอานี่เลยเชฟนี่ทำให้ผมทานตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแบบเบาะเลยเนาะโกเนาะ
ใช่
บางคนอาจจะเน้นเปรี้ยวนำหวานนำเผ็ดนำอันนี้แล้วแต่หลากหลายสูตรแต่หลักๆมันมี อย่างนี้นะครับนี่มาดูกันเลยตานา นี่เห็นไหมครับนี่คือเครื่องเคราของการทำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับจะประกอบไปด้วยผักคนนี้เขาเรียกว่าผักกูฉ่าย
ผักกูใช่
นะอันนี้เขาเรียกว่าผักกระเฉดนะครับเอามาเด็ดเป็นคำๆนะครับกูช่ายนี่เราก็มาตัดเป็นคำๆแล้วก็ยังมีถั่วงอกนะครับมีผักชีมีถั่วลิสงคั่วนะครับแล้วก็มีกุ้งแห้งนะครับในที่นี้เนี่ยถ้าไปซื้อเขากินนะเขาจะเป็นกุ้งฝอยแดงๆนะครับแต่ถ้าทำกินเองเราก็จะเป็นกุ้งเนื้อแต่มันยังไม่ครบนะเพราะว่ามันยังขาดอยู่อีก3อย่างก็คือยังขาดไข่เจียวมีใส่ไข่เจียวด้วยนะเนี่ยแล้วก็ยังมีใส่หมูต้มด้วยนะที่อื่นเขาใส่อะไรไม่รู้แต่ที่ร้านแป๊ะสุนผมเนี่ยเวลาทำทานกันเราจะใส่หมูต้มแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มเนี่ยมันจะออกเป็นน้ำจิ้มแบบ3รสเปรี้ยวหวานเค็มนะครับเขาเรียก3รสอีกแล้วที่จริงมันก็ต้อง4รสใช่ไหมนะโกเนาะเปรี้ยวหวานเค็ม
เปรี้ยวหวานเค็ม
เผ็ด
อ่ะ
นะครับมากินกับเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวที่มีรสชาติอะไรนะหวาน
หวาน
กรอบ
กรอบ หอม
หอม
มัน
มันเนี่ยแต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะเราต้องมาทอดไข่เจียวกันก่อนเดี๋ยวผมตอกไข่ให้โกเนาะเดี๋ยวโกจะโชว์ ตีไข่เอาละไข่เนี่ยนะครับใส่น้ำปลาไหมโก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่น้ำปลานะโกโชว์เลยนี่ เป็นไงแหมดูเบื่อชีพสุดๆเลยนี่ รสมือนี้ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเพราะนั้นชัวร์ว่าอร่อยแน่นอนแล้วเราก็ทำการใส่น้ำมันนี่ น้ำมันนี้ใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ให้มันแล้วก็ร่อนให้มันทั่วๆนะนี่มันจะไม่เหมือนทอดไข่ฟูหรือว่าไข่เจียวนะครับเราจะทอดให้เขาแค่เหมือนกับบางๆหน่อยอ่ะเหมือนจะเอามาโรยหน้าแต่เราไม่ได้เอามาโรยหน้านะนี่ แล้วก็ร่อนน้ำมันให้มันทั่วๆกระทะนะเดี๋ยวรอเขาร้อนนิดนึงจริงๆแล้วผมชอบกินมากนะแต่ผมขี้เกียจทำแล้วพอเริ่มร้อนนะครับเราก็เทน้ำมันออกนะให้เขาแค่เคลือบผิวไว้เฉยๆเดี๋ยวนะกำลังจะร้อนแล้วก็ให้เขาร้อน ได้ที่อีกทีหนึ่งเอาละ
เย้
นี่ใส่ลงไปปั๊บนี่นะครับ เอาละนี่ดู สุดยอดฝีมือแล้วก็ทำการร่อนเนี่ยเด็กๆผมจะชอบทำมากเห็นไหม นี่เห็นไหมครับกี่ใบกันแล้วแต่ชอบนะครับเดี๋ยวถ้ามันหมดแล้วเราก็มาทำใหม่ไงเราก็ทำได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราทำใหม่ๆมันก็จะไข่มันจะไม่แห้งเนาะมันจะอร่อยเราก็เอาน้ำมันนี้หยอดไปสักหน่อยหนึ่งข้างๆนี่ เขาจะได้ไม่ติดกระทะเสร็จแล้วก็ปิดไฟ
ปิดไฟ
นี่แล้วก็มาใส่ที่เขียง
แตกเลย
เราก็ทำการหั่นเขานะหั่นให้เขาเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็หั่นเขาเป็นเส้นๆอย่างนี้นี่ ปั๊บผมก็จะเวลาผมหั่นผมก็จะหั่นเป็นอย่างเงี้ยเป็นชิ้นๆแบบนี้เสร็จแล้วสำหรับไข่เจียวระหว่างที่เรารอการต้มหมูเราก็ให้อาก็ทำน้ำจิ้มสี่รสกันเลยเอาละนี่ครับน้ำตาลกี่ช้อนโกเดี๋ยวก่อนอันนี้น้ำ
2 ช้อนโต๊ะค่ะ
2 ช้อนโต๊ะอันนี้พริกขี้หนูซอยนะครับเผ็ดชอบเผ็ดแค่ไหนก็ใส่ได้เลย
แล้วก็กระเทียมสับ
ที่ร้านแป๊ะสุนผมที่บ้านผมนะจะใส่กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมซอยนะแล้วก็
ผักชีซอยค่ะ
ผักชีซอยนะครับบางบ้านก็อาจจะไม่ใส่กระเทียมบางบ้านก็ใส่กระเทียมเจียวก็มีนะเป็นกินกับกระเทียมเจียว
มะนาว
มะนาวตรงนี้ประมาณ
3 ช้อนโต๊ะ
3 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ก็น้ำปลาเราให้เห็นยี่ห้อไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์เรา ตวงไหมอันนี้
ไม่ต้องตวง จะเอา
<laughs> น้ำปลาก็ประมาณ3นะครับก็คือใส่3 3 3นะในอันดับแรกแล้วเราก็ทำการละลายน้ำตาลเขาบางบ้านเขามักจะนิยมไปเคี่ยวให้มันเหนียวอะเป็นแบบน้ำเหนียวเหนียวหนืดๆอันนั้นมันจะหวานนำไปนิดนึงนะครับ
ถ้าเค็มไปเราก็เติมน้ำหน่อยได้ค่ะ
ถ้าเค็มไปเราก็เติมมะนาวนะครับ
เติม น้ำเปล่า
<laughs> ถ้าเปรี้ยวไปเราก็เติมน้ำปลาบางทีทำกันไปทำกันมาเต็มชามมีการปาร์ตี้ที่ไหนนะครับมักจะมีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวอยู่ในนั้นตลอด ขาดอะไรครับ
เค็ม ไม่เค็ม
ขาดเค็มขาดเค็มก็เติมเค็มไปเห็นไหมโอ้โหมะนาวนี่เราก็ยังเหลืออีกนะครับประมาณช้อนหนึ่งเทหมดเลยเอาละนี่แต่ประสบการณ์ที่ผมทำนะถ้วยแค่นี้ไม่พอเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ มันก็มีเค็มมีเค็มมีเปรี้ยวอยากจะเติมหวานอีกนะสักหน่อยไหมเดี๋ยวเราเติมหวานไปสักอีกช้อนหนึ่งเดี๋ยวเราลองเติมหวานเป็นสักอีกช้อนหนึ่งนะครับ เอาละ บางทีน้ำตาลมันละลายช้าบางบ้านเขาก็ใส่ชูรสด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่ร้านผมเนี่ยไม่ได้ใส่ชูรสนะครับ
นี่
ผมว่าก็ โอเคแล้วนะมีเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีหวานเค็มแล้วแต่ชอบนะครับชอบอะไรนำก็เอาอันนั้นนำได้เลยนะครับโอเคน้ำจิ้มก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยเหลืออย่างเดียว
หมู
หมูเอาละหมูเราต้มได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยหมูต้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการหั่นหมูเป็นเต๋าๆนะครับบางคนก็ไม่ใส่ทั้งกุ้งทั้งหมูก็ได้เนาะแล้วแต่บางคนชอบใช่ไหม
ต้ม ใช่ หมูไม่จำเป็นกุ้งถั่วไข่
อ๋อกุ้งไอ้กุ้งถั่วไข่นี่ต้องมีเนาะหมูนี่เขา
ถั่ว ใช่
<laughs> เรียกว่าเป็นฐานะของแต่ละบ้านไงเวลาที่ใส่ลงไปในเมี่ยงแล้วเนี่ยมันจะได้ใส่ได้ง่ายเป็นพอดีคำจะได้ไม่เปลืองบางคนมันฉลาดไงมันจกทีนะแทบจะหมดถ้วยเพราะนั้นเราก็ต้องหั่นให้เล็กๆหน่อยเอาละจัดจานซะหน่อยนี่เสร็จแล้วนะครับกับ เมนูเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวน้ำลายไหลแล้วล่ะหรือบางคนเขาก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบกนะแล้วแต่จะชอบเรียกกันแล้วแต่ท้องถิ่นในชลบุรีมันมีหลายอำเภอนะแต่ว่าผมเคยลองไปกินต่างอำเภอบางอำเภอเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวบกนะแต่ตลาดบ้านผมเนี่ยเรียกเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเครื่องคาวมันก็จะมีประมาณนี้ กินคู่กับ ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินกันเลยไป และแล้วก็ถึงเวลาสำคัญ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าลงมือกินนี่ไงแต่แนวกับเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับผมอยากจะฝากให้แฟนๆรายการคอมเมนต์มาสักนิดนึงนะครับว่าจังหวัดคุณเนี่ยมีไหมนอกจากจังหวัดชลบุรีเราที่มีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับจังหวัดของคุณเนี่ยมีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าลองคอมเมนต์มานะครับเราจะได้รู้กันเนาะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวอาหารแบบนี้ไหมอ่ะ ไม่เสียเวลานี่ผมจะทานให้ดูว่าขั้นตอนการทานมันเป็นยังไงนะมันมีรายละเอียดนะมันมี detail แผ่นเนี้ยเวลาไปตัดบอกเขาต้องใหญ่หน่อยนี่เวลาวางอย่างนี้นะครับนี่มันต้องมีทักษะนะไม่ว่าจะกินกันได้เลยนะครับอันดับแรกเราก็นี่กุ้ง ไข่สักชิ้น2ชิ้นหมูสัก2-3ชิ้นนะครับ ถั่วงอกเนี่ยหักเขาสักนิดนึงแล้วก็ใส่ผักกุ้ยช่ายถั่วแล้วก็ผักกระเฉดเนี่ยนะครับเราก็เด็ดเด็ดเขาหน่อยอย่างนี้ดันๆเข้าไว้ก็ทำมือห่อๆไว้นะครับชอบเผ็ดเราก็ตักทั้งพริกทั้งกระเทียมใส่มานะแล้วก็เวลาห่อเนี่ยเอาซ้ายวางเอาขวาทับ นะแล้วก็เอาข้างล่างนะขึ้นมาก่อนนะปึ๊บเพื่อจะทำให้มันเป็นถุงใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บก็เอาข้างบนลงมาปุ๊บทีนี้มันก็จะเป็นถุงๆแบบนี้ละแล้วเราก็เข้าปาก
เข้าปาก
เต็มปากเลย
เต็มคำ
ก็พอกัดไปถึงนะครับสัมผัสแรกนะมันจะมีความเปรี้ยวมานะครับแล้วก็เค็มแล้วก็มีหวานตามมาที่หลังซึ่งแล้วแต่ชอบเลยนะครับบ้านไหนจะชอบรสไหนนำรสไหนตามอ่ะก็แล้วแต่ชอบนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาร้านบะหมี่แป๊ะสุนนะครับก็ search ไปที่นี่เลย Google Map นะครับพิมพ์ว่าแป๊ะสุนก็จะมีแผนที่ให้ท่านมาได้โดยง่ายนะครับถ้าชอบในคอนเทนต์ของเรานะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะเพราะว่ามีคลิปใหม่มันก็จะคอยเตือนคุณนะครับเราจะไปถึง 100,000 sub ไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้อายุวัณโณสุขังพลังลาแล้วจ้ากินดีกว่ากินดีกว่าเนาะ